สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ room tour
Wow!
เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะคะ มาดูบ้านเกิดของมาร์ตินที่นี่นะคะ อยู่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าเออมาร์ตินเนี่ยอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงที่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับปู่กับย่าแล้วก็กับน้องอีกหนึ่งคนก็รวมกันเป็นสามหรือสี่กับมาร์ตินนะคะ ที่นี่เราอยู่กันยังไง เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูบ้านที่แท้จริงของมาร์ตินนั่นเอง พร้อมกันหรือยังคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปกันเลย นะคะตาดานี่นะคะก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย
ไม่เยอะอะไรเลย
เนาะ เมื่อกี้เราก็อยู่ข้างนอกไปแล้วใช่ไหมคะ กลับมาดู walk in closet ที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าเนี่ยก็คือเปิดตู้เสื้อผ้าแบบเปิดอกเปิดใจเปิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เสื้อผ้าทั้งหมดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูรองเท้ากันก่อนนะคะ เปิดกุรองเท้ากรุบกรุบนิดนึงอ่ะมาเริ่มกันที่รองเท้าผ้าใบนะคะ รองเท้าคู่นี้นะคะ มาร์ตินจำได้ว่าเราซื้อมาเนี่ยตอนอ่าอยู่ที่โรงเรียนนะ แล้วก็แบบสั่งช้อปปง Shopee เอยใดๆเอยก็มาส่งแบบรวดเร็วทันใจภายในหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รองเท้าคู่ที่สองที่มาร์ตินมีอยู่เนี่ยก็คือรองเท้าคู่สีขาวล้วนตัวนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รองเท้าผ้าใบแล้วก็รองเท้าส้นสูงที่เรามีอยู่นะคะ ใส่ถ่ายรูปหลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วแหละ แต่วันนี้เราจะมาทำ walk in closet ทั้งทีเสื้อผ้าเยอะมาก ไม่ไหวเลยทุกคนคือแบบ อ่ะอ่ะรองเท้าส้นสูงคู่นี้ก็แบบไปซื้อมาใหม่นะคะ ก็เป็นส้นแบบเป็นส้นแก้วเอยใดๆนะ มันก็โอเคละค่ะ ก็ขึ้นรูปให้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเสื้อผ้าเข้าตู้กันเลยให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าเนื่องจากเสื้อผ้าของเราเนี่ยเต็มเตียงไปหมดแล้วอย่างที่เห็นในตอนนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่มาติมาติ <laughs> ไม่ใช่ตรงนี้คือเราจัดไว้แล้ว เราแยกสีไว้แล้วเรียบร้อยว่าให้มันเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ โอเค เราจัดไว้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาจัดต่อกันเลย ไปกันเลย ตรงเนี้ยแบบขอขอขอเสื้อตัวนี้หน่อยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ตู้นะคะ เนื่องจากเราสั่งอ่าไม้แขวนเสื้อที่เป็นสีดำนะคะ มาแล้วก็มันแบบมันยังไม่โอเค คือมันเป็นสีแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้คือเสื้อโปโลนะคะ ที่มาตินมีอยู่ตอนนี้ไม่ได้ใส่เลย เนื่องจากเราเนี่ยไม่ชอบเสื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงตัวนี้ก็คือใส่ตอนงานกีฬาสีที่โรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บใส่ตู้ไปเลยค่ะ โอเค มาต่อกันที่เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดให้เสร็จเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เนื่องจากเสื้อผ้าเยอะมากทุกคน ขอเสื้อเป็นสีดำนะคะ อันนี้เป็นสีดำที่เราซื้อมานะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น นะคะ ก็จัดแขวนไว้เลยนะ เปิดตู้ผ้าเพื่อที่จะ โอ้ยทุกคนแบบ มันเยอะมากอะเอาจริง คือมันแบบ มันจัดเก็บยากมาก นี่ก็เสร็จไปแล้วครึ่งนึงนะคะ เหลืออยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บต่อให้เสร็จเลยนะคะ ทุกคน ตราเราก็จัดเสื้อผ้ากันมาเยอะแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไว้พบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ แล้วก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะ ก็อยากจะบอกว่าคือแบบ walk in closet ของเราวันนี้นะคะ สรุปก็คือ walk in co ไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ มันก็ต้องกองอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยจะมาทำ อี พี ต่อไปนะคะ ทุกคนคือแบบเสื้อผ้าเราเยอะมากเลยนะ โอเค